สวัสดีครับ ผมอาจารย์วีรพลมนยกุลนะครับ วันนี้ก็เอาสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคยครับ เป็นการประยุกต์เทคโนโลยีเอามาใช้กับสุขภาพนะครับ เรื่องที่พูดวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับ โรคภูมิแพ้นี่เป็นโรคยอดฮิตสำหรับคนในเมืองเลยนะครับ คาดว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนเป็นโรคภูมิแพ้อยู่น่าจะประมาณเป็น10 ล้านคนนะครับ โดยเฉพาะเด็กในกรุงเทพนี่ จากข้อมูลจากอาจารย์หมอนะก็บอกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของนักเรียน ในกรุงเทพเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ อันนี้หัวจั่วเรื่องวันนี้ก็คือโรคภูมิแพ้แก้ไขที่ต้นเหตุ สามารถหยุดยาได้ อันนี้ไม่ใช่อาจารย์พูดเองนะอันนี้เป็นงานวิจัยร่วมกับทางการแพทย์นะครับ มาเริ่มจากโรคภูมิแพ้ก่อน 8-90% เนี่ยมันมาจากไรฝุ่นนะก็นี่พูดกันอยู่เรื่อยนะไรฝุ่นไรฝุ่นแต่เราไม่เคยเห็นตัวจริงๆมันเลยนะครับก็เลยเอารูปมาให้ดูนะฮะตัว โตเต็มวัยของไรฝุ่นเนี่ยตัว เป็นตัวเมียเนี่ยจะโตประมาณ300ไมครอนนะ300ไมครอนก็คือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับต้องใช้กล้องดูนะฮะขยายประมาณสัก50เท่าถึง100เท่าจะมองเห็นนะครับ ถามว่าทำไมไรฝุ่นมันถึง เจริญเติบโตได้ดีในแถบร้อนชื้นโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยเราอยู่ในแถบร้อนชื้นนะก็เลยเอาสถิติของ กรมอุตุนิยมวิทยามาให้ดูนะประเทศไทยเนี่ย ทุกภูมิภาคนะตลอดปีเนี่ยความชื้นสัมผัสสูงมากเลยนะ70 80ทั้งปีเลยนะครับทำให้ไรฝุ่นเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วมากเลยนะครับ อันนี้มาดู กราฟทางซ้ายมือก่อนนะ นี่จะเข้าเรื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ไม้นะ MITES ไม้นี่ก็คือไรฝุ่นเนี่ยนะครับหรือว่า ภาษาทางการเขาเรียก dust mite dust แปลว่าฝุ่นเนี่ย จะเห็นว่า เราดูช่องเดียวก่อนนะฮะช่อง ไรฝุ่นเป็นช่องที่4ที่ลงมาจะเห็นว่าถ้าความชื้นสัมผัสต่ำกว่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไรฝุ่นไม่มีชีวิตรอดนะเหมือนกับเชื้อราเชื้อรานี่ต่ำกว่า60นี่ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะฮะส่วนตัวข้างบนก็คือไวรัสนะไวรัสนี่ก็ โตทั้งสองข้าง อากาศแห้งก็โตเร็วแล้วก็ มีชีวิตรอดนะฮะแล้วก็ ความชื้นสูงก็มีชีวิตรอดเหมือนกับแบคทีเรียแบคทีเรียก็มีซ้ายขวานะครับแต่ถ้าเราสามารถ control อยู่ในช่วง optimum zone ได้ อย่างแม่นยำนะตลอด24ชั่วโมงนะฮะประมาณสัก7วันเนี่ยไอ้ไรฝุ่นนี่ตายหมดเลยนะครับ ไอ้ช่วงที่เรา ควบคุมอยู่ใน optimum zone เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นช่วง comfort zone นะ comfort zone ก็จะเห็นว่ามันอยู่ช่วงอุณหภูมิ 22-27 ความชื้นสัมผัสระหว่าง 40-60% จะเป็นช่วงที่สบายที่สุดของคนนะครับแต่ว่าไอ้ พวก เชื้อโรคเชื้อราไรฝุ่นอะไรมันอยู่ไม่ได้นะครับ เครื่องที่จะแนะนำนี่คือเครื่องควบคุมสภาพบรรยากาศนะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Precise Climate Controller เป็นนวัตกรรมใหม่สุดนะฮะ ใช้ในการลดการแพร่กระจายเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อราและไรฝุ่น นะเป็นผลงานร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แล้วก็วิทยาลัย แพทยศาสตร์โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ งานวิจัยแรกที่เราทำกับศูนย์บริการ วิจัยไรฝุ่นศิริราชนะฮะ ตอนร่วมกันก็คือ เราก็ติดตั้งเครื่องควบคุมสภาพอากาศแล้วก็ทางศูนย์บริการนี้ครับก็เอาไรฝุ่นมาปล่อยดูกราฟนะฮะดูกราฟ ตรงขวามือนะเข้าปล่อย 5,000 ตัวนะ ปรากฏว่าในห้องที่ติดตั้งเครื่องควบคุมสภาพอากาศเนี่ย ไรฝุ่นนี่ตายหมดเลยนะตาย ส่วนไอ้ห้องที่อยู่เป็นห้อง control นี่มันเจริญเติบโตได้เร็วมากนะไรฝุ่นนี่อาทิตย์ที่6อาทิตย์ที่7นี่จาก 5,000 ตัวมันขยายเป็นแสนตัวเลยนะครับ หลังจากเราได้ผลการทดสอบ กับศิริราชแล้วเราก็ มาทำกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะโรงพยาบาลรามาธิบดีก็จะเป็น เบอร์ต้นๆของประเทศในการรักษาโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยครับ ก็เอาเครื่องไปติดตั้งนะกับอาสาสมัคร ที่เป็นโรคภูมิแพ้เด็กเนี่ยนะ ปรากฏว่าใช้เวลา ประมาณ2 เดือนนะ เราก็ไปเก็บ สารก่อภูมิแพ้ก็พบว่าสารภูมิแพ้นี่มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เด็กที่ร่วมโครงการเราก็สามารถหยุดยาได้นะหยุดยาได้ นี่ก็เป็นงานวิจัยที่ได้ตีพิมพ์ไปบน PubMed นะฮะ ส่วนเรื่อง ขวามือเป็นงานวิจัย กับ วิทยาลัยแพทยศาสตร์โรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลพระมงกุฎนี่มีปัญหาเรื่องเชื้อราขึ้นตึกนะ แล้วก็เอา เครื่องนี้ไปทดสอบโดย ไปทดสอบกับแบคทีเรียที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ เชื้อรา พบว่า เครื่องนี้สามารถที่จะกำจัด เชื้อ ราและ เชื้อแบคทีเรีย ได้อย่างมีนัยสำคัญและลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางคลินิกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาเครื่องที่ติดตั้งนะก็ติดตั้งในส่วนใหญ่ก็เป็นในห้องนอนนะฮะในห้องนอนห้อง ที่ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไรฝุ่นส่วนรูปขวามือนั้นเป็นคลินิกทำฟันนะคลินิกทำฟันนี่จะมีปัญหาเกือบทุกที่นะ เรื่องเชื้อราขึ้น ที่ห้องทำฟันนะเพราะว่า process ในการทำฟันมันจะใช้น้ำเยอะแล้วมันก็จะชื้นนะแล้วราก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็ไปติดตั้งที่ หมอฟันนะครับร้านคลินิกหมอฟันครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์จากผู้ป่วยภูมิแพ้นะฮะ ระดับ 3 จาก 4 นะครับ ลองฟังดูนะครับ
เอา test
ได้อันนะ
เหมือนเราเป็นดาราเลยเนาะสามเทคสาม
จะขอถามคุณอุ๋ยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องที่เรา ใช้ตอนนี้คือเครื่องปรับสภาพบรรยากาศเนี่ย
ค่ะ
ใช้ออกมาแล้วมีผลลัพธ์ที่ตอบออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับในเคสของลูกอุ๋ยอะค่ะซึ่งเขามี เป็นโรคภูมิแพ้ ไรฝุ่นนะคะซึ่งอยู่ในระดับ 3 จากระดับ 4 ซึ่งถือว่าแพ้เยอะพอสมควรฉะนั้นเขาจะ sensitive มากกับ อากาศแล้วก็ไรฝุ่น ที่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตั้งแต่ที่แล้วก็คุณหมอก็เลยให้ทานยา แก้แพ้เนี่ย เกี่ยวกับภูมิแพ้เนี่ยคุมไว้ตลอดแล้วก็คุณหมอก็บอกว่ายาเนี่ย ลูกคุณจะต้องทานไปตลอดชีวิตเพราะว่าอาการแพ้พวกนี้ถึงแม้ว่าจะโตขึ้นเนี่ยก็ จะไม่หายไปทีนี้พออุ๋ยก็พยายามค้นว่าเอ๊ะจะมีเครื่องอะไรจะมาคุมเกี่ยวกับเรื่องไรฝุ่นเพราะว่าคุณหมอเราเช็คเลือดออกมาแล้วเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยแพ้ไรฝุ่นใช่ไหมคะอุ๋ยก็ไปเจอเครื่อง Smart Guard เนี่ยก็เลยตัดสินใจติดเครื่องนี้ตั้งแต่ติดเครื่องนี้มาเนี่ย เขาไม่เคยแสดงอาการของภูมิแพ้ที่เคยมีเลยอะค่ะคือเปลี่ยนไปเลยคือไม่เคยมีแล้วเราก็หยุดยาเลยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกทานยา มากใช่ไหมคะตั้งแต่ติดเครื่องนี้มาเนี่ยเราหยุดยา ภูมิแพ้เลยแล้วก็อาการภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยก็ไม่แสดงให้เห็นอีกเลย ก็ถือว่าได้ผลที่เราเรียกว่าคาดไม่ถึงคุณหมอก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> ว่าเราจะหยุดยาได้แต่เรา ก็หยุดยาจริงๆค่ะแล้วเขาก็ คือจากเดิมเขาจะไอมากจนนอนไม่ได้เลยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่มีอาการพวกนั้นเลยค่ะเขานอนได้สบาย ค่ะ
พอไหม
ครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ผู้ที่สนใจอาจจะเข้าไปดูใน เว็บไซต์ได้นะครับ ตามแสดงบนสไลด์นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะ พูดคุยมีข้อเสนอแนะโทรมาคุยกันได้ครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แสดงบนจอเนี่ยนะครับ แล้วก็มี ID Line นะฮะแอดมา คุยกันได้ครับ สวัสดีครับ